สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูเหมยเหมยในวิชาภาษาไทยสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ วันนี้ครูเหมยจะสอนเรื่องอักษรสามหมู่หรือไตรยางศ์ ไตรยางศ์ก็คือการแบ่งพยัญชนะไทยทั้ง 44 ตัวออกเป็น 3 ส่วนด้วยกัน เราเรียกว่าอักษรสามหมู่ซึ่งประกอบไปด้วย อักษรกลาง อักษรสูง และอักษรต่ำ ในส่วนของอักษรต่ำเราจะแบ่งได้ออกเป็นอักษรต่ำคู่และอักษรต่ำเดี่ยวค่ะ เรามาดูอักษรกลางนะคะ อักษรกลางก็คือพยัญชนะที่มีพื้นเสียง เป็นเสียงสามัญมีทั้งหมด 9 ตัว วิธีจำเราท่องจำว่า ไก่ จิก เด็ก ตาย บน ปาก โอ่ง คำว่าไก่เทียบได้กับตัวพยัญชนะกอไก่ จิก ตัวจอจาน คำว่าเด็ก ตัวดอเด็กและดอชฎา ตาย คือตัวตอเต่าและตัวตอประตัก คำว่าบน พยัญชนะตัวบอใบไม้ ปากคือตัวปอปลาและโอ่งคือตัวออ่างนั่นเอง ต่อไปเรามาดูอักษรสูงนะคะ อักษรสูงก็คือพยัญชนะที่มีพื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา มีทั้งหมด 11 ตัว วิธีการท่องจำนะคะ เราท่องจำว่า ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน มีทั้งหมด 11 ตัวนะ ผี เทียบเท่ากับพยัญชนะตัวผอผึ้ง ฝากคือตัวฝอฝา ถุงคือพยัญชนะตัวถอถุง ถอฐาน ข้าว พยัญชนะตัวขอไข่ ขอขวด สาร พยัญชนะตัวสอเสือ สอศาลา สอฤๅษี ให้ คือพยัญชนะตัวหอหีบ และฉัน คือตัวฉอฉิ่งค่ะ ต่อไปเรามาดูอักษรต่ำ อักษรต่ำมีพยัญชนะทั้งหมด 24 ตัว เราแบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม นั่นก็คืออักษรต่ำคู่ และอักษรต่ำเดี่ยว อักษรต่ำคู่ก็คือพยัญชนะอักษรต่ำที่มีเสียงคู่กับอักษรสูง มีทั้งหมด 14 ตัวด้วยกัน เราท่องจำง่ายๆว่า พ่อค้าฟันทอง ซื้อช้างฮอก คำว่าพ่อนะคะ พยัญชนะที่เทียบเท่าได้ก็คือตัวพอพาน พอสำเภา ค้า ตัวคอควาย คอคน คอระฆัง ฟัน ตัวฟอฟัน ทอง ทอนางมณโฑ ทอผู้เฒ่า ทอทหาร ทอธง ซื้อ ตัวซอโซ่ ช้าง ก็คือชอช้าง และตัวชอเชอคำว่าห่อ คือพยัญชนะตัวฮอนกฮูกค่ะ สุดท้ายนะคะคืออักษรต่ำเดี่ยว อักษรต่ำเดี่ยวก็คือพยัญชนะอักษรต่ำที่ไม่มีเสียงคู่กับอักษรสูง จะมีอยู่ 10 ตัวด้วยกัน เราท่องจำง่ายๆว่า งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก งูก็คือพยัญชนะตัวงองู ใหญ่คือตัวยอหญิง นอนคือตัวนอหนู อยู่ ตัวยอยักษ์ ณ คือตัวนอเณร ริม คือตัวรอเรือ วัด คือวอแหวน โม คือมอม้า ลี คือลอจุฬา และโลกคือตัวลอลิงนั่นเองค่ะ จบแล้วสำหรับเรื่องไตรยางค์หรืออักษรสามหมู่นะคะ สำหรับวันนี้ครูเหมยต้องลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ